สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าวสิบหยิบมาเล่านะครับวันนี้เรามาพบกันนะฮะเสาร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศของงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ห้าสิบสามนะครับที่จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะพาผู้ชมไปดูบูธของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นบูธพานแว่นฟ้าครับปีที่แล้วเราพาผู้ชมมาแล้วเดี๋ยวปีนี้เราพาผู้ชมไปดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรกันไปติดตามในข่าวสิบหยิบมาเล่าตอนนี้กันได้เลยครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาอยู่กับพี่หนุ่ยจงเดียนสุทธิรัตน์ครับรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยววันนี้พี่หนุ่ยจะมาพาเราชมบูธพานแว่นฟ้าที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติสวัสดีครับพี่หนุ่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าสภาของเรามาทุกปี
มาทุกปีค่ะเราจัดเอ่อเรื่องของวรรณกรรมพานแว่นฟ้าตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะค่ะ
โอ้
ก็จัดทุกปีแล้วก็มาร่วมกับสัปดาห์หนังสือนะคะ มาจัดนิทรรศการนะคะ ค่ะ
อืมนะฮะแล้วปีนี้แน่นอนว่าเรามาเราต้องไม่ธรรมดา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะต้องมีธีม
ค่ะ
ธีมปีที่แล้วผมจำได้ว่าเป็นโอลิมปิกหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าปีนี้เป็นธีมอะไรฮะ
ใช่ค่ะ เป็นปีนี้นะคะ เป็นธีมของเรื่องของพอพานใจใหญ่ มีที่มาค่ะ
อ๋อ
พอพานใจใหญ่ทำไมเราถึงใช้นิทรรศการในการจัดบูธปีนี้ สืบเนื่องจากท่านประธานรัฐสภานะคะ ที่มอบรางวัลปีที่แล้วนะคะท่านก็มองเห็นว่า
ครับ
เอ่อ เรื่องของวรรณกรรมค่ะ เป็นเรื่องที่อยากจะให้เยาวชนนะคะ สถาบันการศึกษาและประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะ เข้ามามีส่วนร่วมกับวรรณกรรมที่ส่งเสริมด้านประชาธิปไตยนะคะท่านก็เลยบอกว่า
อ่า ครับ
เอ่อ มีดำริว่าอยากจะให้ทางสำนักงานเพิ่มเงินรางวัลนะคะ
ก็คือใจใหญ่
ใจใหญ่ค่ะ
อ่า
ก็คือจากเดิมนะคะ หกหมื่น บาท รางวัลชนะเลิศเป็น
ครับ
หนึ่งแสน บาทสำหรับปีนี้เลยนะคะ
โอ้โหนี่ที่ผมดูเนี่ยคือยอดรวมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปแตะหลักล้านแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าเงินรางวัลเนี่ยค่ะ อ่า ผู้ที่ชนะเลิศเนี่ยค่ะ หนึ่งแสน บาทนะคะ
ครับ
เรามีทั้งประเภทเรื่องสั้นแล้วก็บทกวีนะคะแล้วก็รองชนะเลิศ
อ๋อ
หกหมื่น บาท สอง รางวัล แล้วก็รางวัลชมเชยค่ะ สิบ รางวัล รางวัลละ สามหมื่น บาทเลยค่ะ
โอ้โหรางวัลเยอะมากเลยรวมตรงนี้คุณผู้ชมฮะผมคำนวณมาให้แล้วหนึ่งล้านสี่หมื่นบาท
ค่ะ เยอะ มากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากปีที่แล้วนี่หกแสนกว่าบาท
ใช่ค่ะใช่ค่ะปีนี้เราเพิ่มเงินรางวัลแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆเยาวชนนะคะแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆนักเรียนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมกับทางรัฐสภาเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการเขียนวรรณกรรมนะคะเรื่องสั้นหรือไม่ก็บทกวีก็ได้ที่น้องๆมีความสนใจแล้วก็รวมทั้งประชาชนทั่วไปด้วยนะคะซึ่งทุกๆปีค่ะเราได้รับการตอบรับแล้วก็เพิ่มจำนวนผู้ที่สมัครผู้ที่สนใจเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โอ้โห ครับ ครับ อืม ครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะทุกๆปีเราก็จะเห็นผู้ที่สมัครเข้ามาเยอะแน่นอนว่าเราต้องมีผู้ที่ชนะเลิศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าผู้ที่ชนะเลิศปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยคือใครวันนี้ที่บูธของเรา
ค่ะจัดนิทรรศการใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีมาจัดนิทรรศการด้วย เริ่มต้น แน่นอนว่า
เริ่มต้นจากอันนี้นะคะประเภทบทกวีนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะน้องรังสิมันนะคะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศสำหรับปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีท่านสกลนะคะผดุงวงศ์แล้วก็มีท่านชูชาติคุใจกล้านะคะซึ่งเป็นผู้ที่ส่งผลงานเข้าประกวดบทกวีซึ่งจริงๆอะค่ะมีท่านชูชาติคุใจกล้าเนี่ยท่านส่งผลงานมาทุกปีเลยแต่ปีนี้ก็ได้รับรางวัลนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ส่วนใหญ่อะค่ะผู้ที่สนใจในเรื่องของบทกวีค่ะก็จะอยู่ในแวดวงบทกวีแต่ปีนี้ค่ะทางสภานะคะเรามีจัดค่ายวรรณกรรม
ครับ
ก็คือมีค่ายวรรณกรรมเนี่ยเราเชิญชวนให้น้องๆนะคะสถาบันต่างๆมหาวิทยาลัยที่สนใจนะคะเข้ามาฝึกอบรมค่ายวรรณกรรมกับศิลปินแห่งชาติของเรานะคะที่อยู่ในข้ามวอร์ดวงการในเรื่องของการเขียนบทกวีค่ะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ชมัยพรนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ
ท่านท่านก็จะมาคล้ายๆมาฝึกอบรมแล้วก็มาพูดคุยกับน้องๆที่มาอบรมในค่ายวรรณกรรมของเรา
<laughs> มาเป็นคุณครู
มาเป็นคุณครู
เพื่อที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมในการส่งเข้าประกวด
ใช่ค่ะว่าวิธีเขียน ใช่ค่ะวิธีเขียนเขียนยังไงให้จูงใจคณะกรรมการเขียนยังไงให้
อืม อ๋อ
ให้อ่านแล้วมีความรู้สึกว่าครอบคลุมในเนื้อหาสาระธีมของเรื่องของประชาธิปไตย
อ๋อ
ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ
ก็เป็นที่มาน้องๆเหล่านี้แล้วก็ท่านท่านประชาชนก็ได้รับรางวัลสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็นอกเหนือจากบทกวีเรามีเรื่องสั้นอีกค่ะ
โอ้โฮ ครับ อ๋อมีเรื่องสั้นด้วยใช่ไหมครับอา
ใช่ค่ะเรื่องสั้นเราก็มีผลงานที่ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันค่ะ
อาคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากดูมาดูได้ที่นี่นะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องสั้นตรงนี้เขามีบทย่อมาด้วยนะมีแรงบันดาลใจมาด้วยแล้วก็มีประวัติของผู้เขียนมาด้วยที่สำคัญคุณผู้ชมฮะมีแจกด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ มีแจกด้วยค่ะเราก็เตรียมหนังสือมาในสัปดาห์หนังสือนะคะแจกทุกวันนะคะแล้วก็เราเตรียมมาทั้งหมด
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเล่มเลยค่ะ
ห้า พันห้าร้อยเล่ม
ใช่ค่ะแจกสำหรับเข้ามาเช็คอินลงทะเบียนปุ๊บแล้วก็มาชมบูธนิทรรศการเราก็จะได้รับหนังสือของเราไปเลยค่ะโดยไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
อ๋อ ฟรีคุณผู้ชมฟรีและนอกจากนั้นในบูธของเรายังมีอะไรอีกฮะพี่หนุ่ยครับ
ค่ะ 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 ในบูธของเรานะคะเรามีจัดแสดงนิทรรศการนะคะในเรื่องของตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ สี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนะคะว่าหนังสือตั้งแต่ปีแรกๆค่ะที่เราได้ทำโครงการของวรรณกรรมพานแว่นฟ้าเนี่ยมีความต่อเนื่องอย่างไร
อ๋อ ครับ
แล้วก็ในแต่ละเล่มเนี่ยหายากมาก เพราะว่า
อ๋อ
บางค่ะบางเล่มเนี่ยก็คือเราไม่มีไม่ได้ผลิตแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในคลังของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในห้องสมุดบ้าง
ครับ
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นน่ะไม่ได้เก็บไว้เป็นจำนวนมากเหลือเพียงที่นำมาชมแล้วก็ในห้องสมุดเท่านั้นค่ะ
อ๋อครับ อืมก็คือไล่เรียงเลยเนาะสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ทุกปีแล้วแล้วมีรู้สึกจะมีเว้นไปช่วงปีอะไรนะฮะท่านรองครับ
ใช่ค่ะทุกปี ช่วงช่วงหนึ่งค่ะมันจะมีช่วงที่แบบว่าอาจจะเว้นช่วงไปไปบ้างเนื่องจากว่ามีสถานการณ์นะคะการทางการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็อาจจะยังเว้นช่วงไปบ้างแต่ว่า
อืม ครับ ทางการเมือง ครับ อืม
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากที่สถานการณ์ปกติในเรื่องของการเมืองการปกครองในสังคมไทยแล้วนะคะเราก็มีการประกวดมาอย่างต่อเนื่องค่ะค่ะ
ครับ อ๋อนี่ไงอย่างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะได้ยกเลิกการประกวดนะคะเพราะว่าในช่วงเวลานั้นอย่างที่เราทราบอยู่นะคะว่ามีช่วงในของของการรัฐประหารนะคะในช่วงปี
ก็ ครับ อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ
แต่หลังจากนั้นคือเราก็กลับมาจัดกันอย่างต่อเนื่อง
ก็ กลับมาจัดอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมอะค่ะก็เลยทำให้โครงการเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
โอ้อย่างที่ผมดูเนี่ยก็คือมีผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆปีทั้งสองประเภท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเภทเรื่องสั้นหรือว่าบทกวี
ใช่ค่ะ
โอ้โหแน่นอนว่าทุกคนมีแรงบันดาลใจในการที่จะส่งขึ้นมาจุดประสงค์เป้าหมายแน่นอนว่าจากแรงบันดาลใจของทุกคนที่มีอยู่แล้วอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาเป้าหมายของเราคืออะไรฮะท่านรอง
ค่ะ จริงๆนะคะเราเรามองว่าวรรณกรรมเนี่ยเป็นเรื่องคุณค่านะคะทรงคุณค่าของของประเทศเราเลยนะคะเพราะว่าการส่งเสริมด้านวรรณกรรมเนี่ยเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งนะคะเป็นการสื่อสารแสดงออกของประชาชนหรือว่าความคิดความรู้สึกในห้วงเวลานั้นๆในบริบทของสังคมไทยในเวลานั้นๆว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในห้วงนั้นซึ่งสะท้อนออกมาเป็นวรรณกรรม
อืม ครับ อืม ครับ
ทั้งเรื่องสั้นทั้งบทกวีนะคะที่ผ่านมาสิ่งสำคัญที่สุดเลยเราต้องการให้ประชาชนเยาวชนค่ะสะท้อนประเด็นในเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตย
ครับ
ความเป็นพลเมืองหรือว่าในเรื่องของสิทธิและหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายทอดออกมาเป็นวรรณกรรมไม่ว่าจะเป็นบทกวีหรือเรื่องสั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือความเป็นมาที่เราอยากจะให้ทุกคนเลยทุกเพศทุกวัยที่จะส่งเข้าประกวดเกี่ยวกับเรื่องของวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่หนุ่ยขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นผลงานสงบงงดงงูเนี่ยนะคะเป็นผลงานที่เป็นพี่คนหนึ่งนะคะที่เขาช่วงเวลานั้นอยู่บ้านนะคะแล้วก็อยู่บ้านก็ทำอาหารแล้วก็มองไปหน้าต่างเป็นแม่บ้านเลยนะคะก็คือรู้สึกว่าเออมองเข้าไปในแถวนั้นเนี่ยแล้วถ้าถ้าพี่หนุ่ยจำไม่ผิดนะคะบริเวณบ้านเนี่ยจะเป็นหนองคล้ายๆเป็นสนามหญ้าแล้วก็เหมือนคิดถึงงูขึ้นมามีสัตว์เลื้อยคลานท่านก็เลยคิดว่าร้อยเรียงจากเรื่องของงูเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยร้อยเรียงมาเป็นบทเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ เออ มันจะมีสัตว์เลื้อยคลาน โอ้โห
ซึ่งในปีนั้นก็ได้รับรางวัลแล้วก็ มีความรู้สึกว่าโอ้พี่เขาแบบเก่งมากเลยเป็นแม่บ้านก็สามารถที่จะเขียนเรื่องสั้นส่งผลงานเข้าประกวดได้
ใช่ นี่แหละคุณผู้ชมคือแรงบันดาลใจคือจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะอยู่บ้านเฉยๆมองออกไปนอกหน้าต่างเจองูอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ก็คิดขึ้นมาได้เป็นวรรณกรรมขึ้นมาได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็กรรมการที่ตัดสินเนี่ยค่ะก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิระดับศิลปินแห่งชาตินะคะทั้งเรื่องสั้นและบทกวีค่ะเพราะฉะนั้นก็เอ่อจะมีความยุติธรรมแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณกรรมโดยตรงเลยค่ะค่ะ
ครับ โอ้ ครับ โอ้นะฮะคุณผู้ชมฮะแน่นอนว่ากรรมการอย่างที่เราเคยทำสกู๊ปไปสั้นๆเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราไปสัมภาษณ์กรรมการมาท่านหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะแต่เดี๋ยวแน่นอนว่าบูธกิจกรรมนี้เราจัดถึงวันที่เจ็ดเมษายน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เดี๋ยวเราเชิญเดินชมบูธกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเชิญชวนผู้ชมทิ้งท้ายทีหลังดีกว่าฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ไปฮะท่านรองครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายวันนี้ครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าดูมาตลอดทั้งเทปของเราในวันนี้แล้วคุณผู้ชมอยากจะมาชมบูธของเราที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้อยู่ถึงวันไหนฮะท่านรองรายละเอียดเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าใครมาสนใจนะคะแวะเวียนเข้ามาสัปดาห์หนังสือนะคะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะถึงถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแล้วก็ถ้าใครแวะเวียนมาสัปดาห์หนังสือชมสัปดาห์หนังสือหนังสือตามสำนักพิมพ์ต่างๆแล้วก็ขออนุญาตแวะชมมาที่บูธของพานแว่นฟ้านะคะของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งเราจัดนิทรรศการในบูธของเราแล้วก็เราแจกหนังสือนะคะ
อ่า ครับ อ๋อ
ทุกวันนะคะแล้วก็เราเอาเอาเข้ามาเช็คอินลงทะเบียนกับเราก็ได้รับหนังสือไปแล้วค่ะนะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะเข้ามาชมนิทรรศการของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะในเรื่องของบูธพอพานใจใหญ่นะคะพอพานแว่นของรางวัลพานแว่นฟ้าค่ะ
ครับ ครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะอยู่บูธ วาย ศูนย์ เจ็ด นะถ้าหาไม่เจอนะนี่อยู่ด้านนอกด้านนอกฮอไม่ได้อยู่ด้านในฮออยู่ด้านนอกฮอติดกับร้านอาหารต่างๆติดกับบันไดเลื่อนหาง่ายๆเลยคุณผู้ชมแต่ว่าแน่นอนถ้าเราไม่พูดไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของการประกวด
ใช่ค่ะ ค่ะ
การประกวดตรงนี้ต้องบอกว่าโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ
สัปดาห์หน้านี่ปิดรับสมัครแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราเปิดมาตั้งแต่กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยสิบแปด
อืม
จนถึงวันใกล้จะถึงสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ เก้า เมษายนนะคะ
ครับ
สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เราก็จะปิดรับสมัคร เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะคะ ผู้ที่สนใจประชาชนเยาวชนน้องๆทุกคนนะคะ ถ้าสนใจเรื่องสั้นหรือบทกวีก็เชิญชวนมาสมัครได้เลยนะคะค่ะ
ครับ โอ้โห พอพานใจใหญ่ฮะคุณผู้ชมฮะปีนี้เงินรางวัลมากกว่าหนึ่งล้านสี่หมื่นบาท จากปีที่แล้วหกแสนกว่าบาท
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่ รวมแล้วใหญ่จริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะก็คือรางวัลชนะเลิศนะคะ แต่ละประเภทเนี่ยก็คือ หนึ่งแสน บาทแล้วก็รองชนะเลิศเนี่ย
ครับ
หกหมื่น บาทนะคะ สองรางวัล แล้วก็รางวัลชมเชย สามหมื่น บาทเนี่ย สิบ รางวัลด้วยกันเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะอย่าลืมมาเยี่ยมบูธพานแว่นฟ้าของเราแล้วก็อย่าลืมนะบอกพ่อบอกแม่บอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องบอกญาติบอกหลานใครอยากมาสมัครประกวดเกี่ยวกับเรื่องของวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าส่งเข้ามาจะหมดเขตแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่ยนะครับจงเดือนสุทธิรัตน์นะครับรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และพิเศษสุดๆครับผู้ชมครับผู้ชมท่านใดที่ติดตามข่าวสิบหยิบมาเล่าของเราในวันนี้นะครับผู้ชมครับผู้ชมเขียน Messenger นะเข้ามาผ่านทางช่องแชทของเพจวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาว่าจะร่วมสนุกกับรายการข่าวสิบหยิบมาเล่าของเราเพื่อที่จะรับหนังสือวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราแจกผู้ชมสิบรางวัลนะฮะผู้ชมฮะคอมเมนต์เข้ามานะฮะในช่องแชทของเพจวิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมครับคือทั้งหมดของรายการข่าวสิบหยิบมาเล่าคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสิบหยิบมาเล่าได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้แปดโมงนิดๆหลังเคารพธงชาติกับผมณัฐภัทรพลจุติการพานิชวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ